พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 21 ธันวาคม คริสตศักราช 2021 คำพยานชีวิตโดยคุณเฮเซลวี ทอมสัน อังกฤษ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง หยั่งรากในความรัก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 14 ถึง 21 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 17 ถึง 19 เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่าน เพื่อว่าเมื่อใดท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว ท่านก็จะได้มีความสามารถหยั่งรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมด คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ คุณเฮเซลวีทอมสันเป็นพยานว่า
ดิฉันย้ายไปอยู่ในที่ต่างๆของประเทศทั้งหมด 11 ครั้งแล้ว ขณะที่ดิฉันเขียนประสบการณ์ ดิฉันกำลังจะย้ายอีกครั้งเพื่อไปอยู่ใกล้ๆลูกชายคนหนึ่งของดิฉัน และครอบครัวของเขา ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่ดิฉันอยู่ในปัจจุบัน ดิฉันอายุ 80 ปี และอาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบ 17 ปี นี่เป็นเวลานานที่สุดที่ดิฉันได้อยู่ที่บ้านและเมืองเดียวกัน ทุกย่างก้าวหมายถึงการต้องลาจากเพื่อนที่ดี และบางครั้งหมายถึงสมาชิกในครอบครัวด้วย ดิฉันต้องปรับตัวและตั้งรกรากในบ้านหลังใหม่ คริสตจักรใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ งานใหม่ หรือช่วงเกษียณอายุและการหาเพื่อนใหม่ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าประทานพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดิฉันเสมอ เพื่อยืนยันการทรงนำและความแข็งแกร่งของพระเจ้าสำหรับการก้าวไปข้างหน้าในแต่ละครั้ง ครั้งนี้เป็นการเล้าโลมใจที่พระเจ้าประทานแก่โมเสสในพระคัมภีร์อพยพบทที่ 33 ข้อที่ 14 ซึ่งกล่าวว่า เราเองจะไปกับเจ้าและให้เจ้าได้พัก สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราจะหยั่งรากอย่างไร ทั้งก่อนและหลังจากที่เราได้ก้าวไปข้างหน้า คำอธิษฐานของเปาโลสำหรับคริสเตียนในเมืองเอเฟซัส เน้นย้ำว่าการหยั่งรากอย่างมั่นคงในความเชื่อ ในพระคริสต์เป็นวิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะช่วยให้เรายืดหยุ่น เติบโตและรับผลจากสิ่งที่เราปลูกไว้ ถ้าเราหยั่งรากในความรักของพระคริสต์ เราก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงสถิตกับเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าหยั่งราก ลงในความรักของพระคริสต์ ทุกที่ก็เป็นบ้านของข้าพเจ้า เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่ย้ายไปอยู่เมืองใหม่ และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถก้าวไปสู่อนาคตด้วยความมั่นใจ เพราะข้าพระองค์ทราบว่า พระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ